เอาล่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้จะมี นักเรียนใหม่มาย้ายมาเรียนกับเราตอนนี้นะครับผมโดยครูจะให้ นักเรียนใหม่เนี่ยมาแนะนำตัวเองให้เพื่อนรู้จักกัน นักเรียนใหม่ครับเชิญเข้ามา
สวัสดีทุกคนเราเพิ่งมาใหม่นะยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย สวัสดีเราชื่อเซเว่นนะอ่าเพิ่งมาจากสาธิตมสวอ่ะผู้ได้สองคนชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อเมย เราชื่อบิวนะ ส่วนเพื่อนสองคนนั้นชื่อออมสินแล้วก็อูความจริงมีเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าไม่มาชื่อ KAIMUK
อ๋อยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักกันนะ
ค่ะนักเรียนเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการจัดกีฬาสีนะ บ้านใครที่มีทุนทรัพย์นะคะครูอยากให้ช่วยมาเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนในการจัดกีฬาสีครั้งนี้ด้วยนะคะ มีใครจะเสนออะไรไหม
ครูคะบ้านหนูอะสามารถบริจาคสองแสนถึงสามแสนได้เลยนะคะ
อาจารย์คะ ถ้ามีให้ช่วยเกี่ยวกับเอ่อจัดสถานที่เนี่ยเรียกใช้พวกหนูได้เลยนะคะ
เอ้ยนี่พวกนายคุยอะไรกันอยู่อ่ะ
อ๋อคุยเรื่องนาฬิกาของ KAIMUK น่ะก็เห็นว่าซื้อมาจากต่างประเทศด้วยนะเออไม่รู้ว่าซื้อมาจากประเทศอะไรนะ KAIMUK
ฮ่องกงจ้า ราคานี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ ก็สามพันกว่าบาทเอ้ยไม่ไม่ไม่สิพ่อซื้อมาให้พ่อบอกว่าหนึ่งหมื่นอ่ะ อืมเท่านี้แหละ
จริงเหรอแล้วขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืม
โอ้ยนาฬิกาสวยมากเลยอ่ะอยากได้บ้างจังเดี๋ยวเราลองไปขอให้พ่อซื้อดีกว่า ขอบคุณมากนะ
อืม โอเค ก็ไม่เท่าไหร่หรอกราคาหมื่นกว่าบาทนี่แหละ อืมแค่นั้นแหละ
เฮ้ยทุกคนสวัสดี
โอ้ยสวัสดีเซีเว่นอุ้ยเซเว่นซื้อนาฬิกามาใหม่เหรออู้ดูสิ
นี่สวัสด โอ้โหสวยนะเนี่ย
ใช่พ่อเราเพิ่งซื้อมาให้อ่ะหมื่นห้าเลยเขาบอกว่ารุ่นเนี้ยรุ่นใหม่มากเลยนะแล้วก็เพิ่งเอาเข้านำเข้าจากอเมริกาด้วย
ว้าววิมันก็สวยอยู่นะเซเว่นแต่ว่าตอนเนี้ยเขาเลิกฮิตไปแล้วเนี่ยเขามาฮิตเนี่ยแท็บเล็ตเนี่ยเออซื้อมาประมาณแสนกว่าๆเออ pre-order มาจากญี่ปุ่นเนี่ย
อุ้ยจริงไหมอ่ะอุ้ย
ใช่ สวยไหมเนี่ย
สวยมากน่าใช้มากเลยอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ยสวย่มาก
ใช
สวัสดีเซเว่น
สวัสดีบิวสวัสดีไหม
เซเว่นเป็นไรทำไมช่วงนี้ดูเครียดจัง
อ๋อคือช่วงเนี้ยเรามีปัญหาเรื่องการเงินอ่ะเราไม่มีเรามีตังค์ไม่พอจ่ายค่าเทอมเลยอ่ะ
เซเว่นลองเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เราเห็นแบบพวกกลุ่ม KAIMUK มีแบบพวกนาฬิกาพวกแท็บเล็ตพวกของอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอยากได้มั่งเราก็เลยไปขอให้พ่อกับแม่เราซื้อให้อ่ะแต่ว่าพ่อกับแม่เราก็ซื้อให้นะแต่ว่าพอซื้อมาแล้วแบบเงินทุกอย่างมันก็ในครอบครัวมันก็ใช้จ่ายไม่ค่อยพอ
อ๋อ คือเขาอะทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านขายของหน้าโรงเรียนอะแต่ว่าถ้าเซเว่นสนใจจะหาตังค์เพิ่มอะเราไปสมัครด้วยกันก็ได้นะ
อ่าได้เราสนใจอ่ะอ่าเป็นช่วงตอนไหนดีอะ
อืมตอนเย็นอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นนะขอบคุณมาก
โอเค
บิวดีไหมวันดี
อ้าวสวัสดีเซเว่น
เออคือคือเราขอบคุณบิวกับเมย์มากเลยนะคือบ้านเราเริ่มมีเงินเก็บมากแล้วเราก็มีเงินเก็บส่วนตัวแล้วแล้วก็บ้านเราไม่ขัดสนแล้วก็ขอบคุณที่แนะนำงานพาร์ทไทม์งานเสริมให้เราทำนะ
อ๋อไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเซเว่น
เซเว่นทำได้ถึงขนาดนี้ก็เก่งมากแล้วนะสู้ๆต่อไป
ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะ
อืมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
สำหรับข้อคิดที่ได้จากเรื่องราวในวันนี้นะครับ คือคนเราควรใช้ชีวิตอย่างพอดีไม่เบียดเบียนผู้อื่น และควรใช้จ่ายอย่างมีเหตุผลตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ